สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสีค่ะ วันนี้ มีบอนสีสวยๆนะคะ ในราคา100 บาททุกกระถางเลยค่ะ พิเศษสำหรับใครที่รับ4กระถางครูน้อยส่งให้ฟรีนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนสีที่ต้นใหญ่นะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กอยู่ในกระถาง5 นิ้ว บางต้นก็มีหัวใหญ่แล้วนะคะ มาดูกันต้นแรกนะคะ ต้นนี้ลูกไม้ค่ะ ใครที่ว่าลูกไม้ไม่สวยนะคะ เนี่ย อย่างลูกไม้ต้นเนี้ย ตอนเล็กๆก็ ไม่สวยนะคะ เนี่ย คุณน้อยเคยโพสต์ขายแล้วจำได้เมื่อปีที่แล้ว แต่ไม่มีใครรับ คุณน้อยก็เลยเอามาปลูกใส่กระถาง แล้วเขาก็กัดสีสวยมากเลยนะคะ ข้อดีของลูกไม้ก็คือเขาจะโตเร็วค่ะ แล้วก็แข็งแรงด้วย เพราะว่าคนที่ผสมนี่เขาก็เอาผสมพันธุ์ดีๆมาผสมด้วยกันนะคะ อย่างต้นนี้เหมือนกัน ก้านแข็งแรงมากเลยนะคะ เนี่ย100 บาทนะคะ พิเศษใครรับ4กระถางคุณน้อยส่งให้ฟรีเลยค่ะ คละกันนะคะ ต้นไหนก็ได้ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ หลวงราชเสน่หา อันนี้กำลัง แทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ที่เขาเอ็นเอ็นนี่ก็คือคุณน้อยไว้ชายคาบ้านแล้วเขาเอ็นหาแสง เพื่อนๆก็ไปวางกลางแจ้งใต้สแลนแล้วเขาก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะ เนี่ย หลวงราชเสน่หานี่ถ้าอยู่ในตู้อบจะยาว สูงยาวมากเลยนะคะ แต่นี่อยู่นอกตู้เขาก็เลยเตี้ยๆก็จะแข็งแรงดีนะคะ อันนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้คุณน้อยไม่แน่ใจว่าเป็นมณีสัตบันหรือเปล่า แต่คุณน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ ต้องรอให้เขาโตเต็มที่กัดสีเต็มที่ถึงจะรู้ว่าใช่มณีสัตบันไหม แต่ต้นเล็กๆคล้ายๆกันนะคะ คุณน้อยแบ่งในนามลูกไม้ค่ะ เนี่ยรับรองลูกไม้นี่เลี้ยงไม่ผิดหวังเลยนะคะ คุณน้อยเลี้ยงบอนสีลูกไม้ไว้นอกตู้สวยทุกต้นเลยค่ะ ตอนเล็กๆก็ขี้เหร่แหละ แต่พอโตขึ้นกัดสีเต็มที่สวยทุกต้นเลยค่ะ รับรอง ต้นนี้แข็งแรงนะคะ เนี่ย ต่อไป ต้นนี้ ลูกไม้ก่อน อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ สวย สวยมากเลยนะคะ สีหวานๆเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ก็100 บาท ต่อไปลูกไม้อีกต้นหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่า พ่อแม่เดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่คล้ายๆกัน แข็งแรงแล้วนะคะ อันนี้ใบสีเสียเดี๋ยวคุณน้อยจะตัดออกนะคะ อันนี้เขาแทงยอดมาใหม่แล้ว ไม่ต้องเสียดายนะคะ ถ้าเกิดปัญหาบอนสีเป็นใบแบบนี้หรือใบเหลือง หรือระหว่างขนส่งนะคะ ใบเขาช้ำ ก็ตัดออกได้เลย ลักษณะแบบนี้ให้ตัดออกนะคะ ไม่งั้นอาหารที่ไปเลี้ยงบอนสีนี่เขาจะไม่ไปเลี้ยงยอดใหม่ เขาก็จะไปเลี้ยงใบที่ชำรุดนะคะ ให้ตัดออกเลยนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ ต่อไป ต้นนี้นพเก้าค่ะ ได้กระถางนี้คุ้มเลยนะคะเพราะว่ามี2ต้น เนี่ยแล้วก็กัด ด่างเหลืองสวยเลยนะคะเนี่ย มี2ต้น ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยค่ะ ลักษณะเด่นของ บอนสีนพเก้าก็คือแต่ละใบก็อาจจะด่างไม่เหมือนกันนะคะ สวยนะคะเนี่ยเป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่ง ต่อไปต้นนี้ ใครชอบใส่เข้มๆนะคะตะวันชิงพรบค่ะ ต้นนี้ ใบนี้ใบเก่าแล้วนะคะเดี๋ยวคุณน้อยจะตัดออก บอนสีนะไม่ต้องเลี้ยงให้ใบดกมากก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าเอาใบที่สวยๆคุณภาพดีๆใบแข็งแรงไว้ส่วนใบเสียๆไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ใบน้อยแล้วแข็งแรงดีกว่าใบเยอะแล้วใบไม่สวยนะคะอันนี้ตะวันชิงพรบค่ะสูงประมาณ1 ฟุต ต่อไปต้นนี้ เจ้าจักรพรรดิค่ะ อันนี้คุณน้อยเลี้ยงโดนแดดโดนฝนเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาแทงยอดมาใหม่แล้วใบนี้ใบเก่านะคะเนี่ยใบเขา บางทีเขาโดนแดดไหม้เนี่ยก็ตัดออกนะคะแต่รอให้ อีกใบหนึ่งงอกมาก่อนนะคะ อันนี้สูงประมาณ1 ฟุตค่ะอันนี้เจ้าจักรพรรดิ ต่อไปต้นนี้ หยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์นี่เลี้ยงนอกตู้แล้วเขาโตแข็งแรงมากเลยแล้วใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ ทุกกระถางที่คุณน้อย ขายวันนี้นะคะเพื่อนๆไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะเพียงแต่ว่ารอสักอาทิตย์หนึ่งให้เขาปรับสภาพแวดล้อมใหม่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะโตพรวดเลยค่ะบอนสีเพราะว่าอยู่ในกระถางนี้ก็เป็นปีแล้วนะคะคุณน้อยยังไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยโตไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่รับไปแล้วอาจจะไปล้างรากแล้วเปลี่ยนหรือถ้าเกิดว่า รากเขายังดีอยู่ก็ไปเปลี่ยนกระถางเฉยๆนะคะถอดจากกระถางนี้ ดินอันไหนที่เขาเหลวๆที่แบบว่าเขาไม่มีใบกัมปูแล้วก็ เขี่ยออกนะคะเปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนกระถางใหม่แล้วเขาก็จะโตค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะมีบอนสีสวยๆค่ะ ต่อไปนพเก้าอีกต้นหนึ่งค่ะในกระถางนี้มีต้นเดียวนะคะแต่สูงนี่ อันนี้ยอดที่เขาแทงมาใหม่นะคะ ใบนี้ใบเก่านะคะเนี่ยโดนแดด ไหม้เลย ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้าใบนี้เขาโตแล้วก็ตัดใบนี้ออกนะคะ เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีต้องคอยสังเกตแต่ละใบนะคะถ้ามีใบไหนเสียใบไหนเหลือง ใบไหม้ก็ให้ตัดออกนะคะไม่ต้องไปเสียดายถ้าเสียดายแล้วใบที่เขาเกิดมาใหม่นี่เขาก็จะไม่สวยนะคะอันนี้นพเก้าค่ะนพเก้ามี2ต้นนะคะ ต่อไป ต้นนี้ เพชรพันล้านค่ะ อันนี้คุ้มเลยนะคะเพชรพันล้านอยู่ในกระถาง6เป็นฟอร์มกอเลยนะคะในกระถางนี้มี4ต้นค่ะ ก็ขาย100 บาทเหมือนกัน คละกันไปนะคะ กระถางเล็กบ้างกระถางใหญ่บ้าง สำหรับเพชรพันล้านนี่เวลาเขากัดสีเต็มที่กันนี่เขาเป็นแดงทั้งใบเลยนะคะ แต่ครูน้อยก็ยังไม่เคย เลี้ยงไว้จนใบกัดสีเต็มที่ครูน้อยก็เก็บขายหมดนะคะเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงเลยนะ อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลยไม่ต้องแยกกระถาง เลี้ยงเป็นฟอร์มกอนี่เขาจะ ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะคะแต่ถ้าเราไปแยกกระถางนี่ต้องเป็นเดือนนะคะกว่าเขาจะฟื้นตัว แต่ถ้าใครมีตู้อบก็ไม่มีปัญหาค่ะ ต่อไปต้นหนึ่งต้นที่เลี้ยงง่ายอีกต้นหนึ่งต้นนี้น้ำเมืองนนท์ค่ะเนี่ยน้ำเมืองนนท์ เป็นบอนสีที่โตเร็วมากเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10หรือจะเปลี่ยนเป็นกระถาง8ก็ได้นะคะเนี่ย โตเร็วมากเลยค่ะน้ำเมืองนนท์เนี่ย เมื่อก่อนนี้ราคาแพงนะคะแต่จริงๆราคาแพงก็ใช่ว่าจะเลี้ยงยากนะคะนี่เลี้ยงง่ายสำหรับนี้ใบเก่าเดี๋ยวครูน้อยตัดออกนะคะอันนี้ยอดมาใหม่เขาก็จะได้แข็งแรง ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะตอนนี้อยู่ในกระถาง5เขาก็เลย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะเมืองนนท์อีกต้นหนึ่งค่ะ อันเมื่อกี้นี้มีต้นเดียวนะคะแต่กระถางนี้มี2ต้นค่ะเนี่ยมีลูกด้วยนะคะแสดงว่าหัวเขาใหญ่ ครูน้อยก็ไม่มั่นใจหรอกนะคะเพราะว่าครูน้อยไม่ได้รื้อหัวมาเพียงแต่เดาว่าบอนสีถ้าเขาแทงต้นมาใหม่นี้แสดงว่าหัวเขาก็แก่นะคะ ต้นนี้กำลังทรงสวยเลยส่วนต้นเมื่อกี้ก็ใครชอบสูงๆ ใหญ่ๆก็ชอบก็รับต้นนี้ค่ะสำหรับต้นนี้สูงประมาณ1ฟุต ส่วนต้นนี้สูงประมาณ40เซนค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ต่อไป ต้นนี้สกะนิมิตค่ะสกะนิมิตเป็นไม้กัดสีนะคะเนี่ย อันนี้ใบเก่านะคะแต่ก็ยังไม่ได้เสียหรอกเพียงแต่ว่าเป็นใบเก่าถ้าเราอยากให้ใบใหม่แข็งแรงเราก็ตัดใบนี้ออกนะคะ อันนี้สกะนิมิตค่ะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้าย ต้นนี้เพชรเจ็ดสีค่ะเพชรเจ็ดสีด่างนะคะ ต้นนี้ครูน้อยขอ130 บาทนะคะ130 บาทนี่กำลังแทงใบมาใหม่เพชรเจ็ดสีเป็นไม้ด่างนะคะเนี่ย ครูน้อยจะให้ดูเพชรเจ็ดสีที่ครูน้อยเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ เนี่ย ไม้ด่างก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เนี่ยอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะเนี่ยด่างเหลือง แต่ละใบจะด่างไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าด่างมากๆนี่ครูน้อยจะไม่มาไว้กลางแดดนี่นะคะ อันนี้เขาก็ด่างไม่มากครูน้อยเลี้ยงกลางแจ้งเลยนะคะเลี้ยงรวมกับพวกนี้เลยเนี่ยอันนี้ มะขวานรังสรรค์อันนี้ลูกไม้เห็นไหมคะ ลูกไม้นี่เลี้ยงไว้ก็สวยนะคะเนี่ยลูกไม้นี่ลูกไม้ทางนั้นเลยนะคะเนี่ยลูกไม้ คุณน้อยขายไม่ออกครูน้อยก็มาเลี้ยงไว้อย่างนี้แหละ เนี่ยพวกนั้นอันนางวาลีไก่สุดสงวน อันนี้ผีเสื้อสมุทร อีเหนาอันนี้ไก่อมรินทร์ค่ะ เนี่ย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นยอดมงกุฎ มีไก่สุดสงวน ในกระถางนี้กระถาง15 นิ้วครูน้อยปลูกหลายพันนะคะ มีฮกหลง มีไก่สุดสงวน มียอดมงกุฎและจริงๆมีเจ้าจักรพรรดิด้วยนะคะ แต่เขาทิ้งใบไป เดี๋ยวก็รอให้เขาขึ้นมาใหม่นะคะ ใครที่เลี้ยงเพชรเจ็ดสีก็ต้องดูด้วย ถ้าเกิดเขาด่างมากก็อย่าไปให้โดนแดดมากนะคะ สำหรับตรงนี้โดนแดดเต็มที่เลยนะคะ ไม่มีหลังคาคลุมเลย ฝนตกก็เต็มที่เลย โดนแดดก็เต็มที่เลยนะคะ ครูน้อยก็ปล่อยแหละ เพราะว่า ก็เป็นเหมือนกับครูน้อยปลูกทิ้งๆกว้างๆแหละ ก็คือไม่ได้ทนุถนอมอะไรมาก เขาก็ทนดีนะคะ แต่อันนี้เป็นไม้ด่างก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ไปดูก่อนว่าวางตรงไหนจึงจะเหมาะนะคะ วันนี้ครูน้อยมี บอนสีมาแค่นี้นะคะ ต่อไปครูน้อยจะจับฉลากนะคะ จับจนกว่าจะมีคนรับชายชลต้นนี้นะคะ แต่ถ้าโตจนต้องเปลี่ยนเป็นกระถาง8นี่ครูน้อยไม่จับแล้วนะคะอ้าว คราวที่แล้วนะคะ มีรายชื่อที่ครูน้อยจับฉลากได้นะคะ คุณจงรัก คุณสุจิตา คุณสมเดช คุณนพดล คุณรัตนวดีนะคะ ไม่มีใครติดต่อกลับมานะคะวันนี้ครูน้อย อันนี้ครูน้อยโละออกเลยนะคะ ต่อไป ครูน้อยจะจับฉลากใหม่นะคะ5รายชื่อเหมือนกัน ครูน้อยก็แปลกใจเหมือนกัน คนที่ดูคลิปครูน้อยทุกวันครูน้อยไม่เคยจับได้เลย แต่คนที่ไม่ได้ดูคลิปครูน้อยทุกครั้ง นานๆดูทีก็ครูน้อยก็จับได้ทุกทีเลย มาดูคนแรกนะคะ เป็นลูกค้าที่อยู่ชลบุรีค่ะ ขอโทษนะคะ เปียกน้ำครูน้อยทำหล่น เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย085 ลงท้ายด้วย8274นะคะ คุณณละมนค่ะ คุณณละมนนี่อุดหนุนครูน้อยเป็นประจำเลยนะคะ เนี่ย ต่อไปคนที่สอง ถ้าใคร สั่งในช่วงเช้านี่ครูน้อยอาจจะส่งให้ตอนบ่ายๆนะคะ คนแรกนะคะ ไอคนที่สองนะคะ อยู่ปทุมธานีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย096ลงท้ายด้วย7385ค่ะ คุณสวงสุดาค่ะ นี่คนที่สองนะคะ ต่อไปคนที่สาม อยากแจกค่ะ ก็เลยทำคลิปทุกวันเลย อยู่ชัยภูมิค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย086ลงท้ายด้วย6633คุณสมชายค่ะ ต่อไปคนที่สี่ คนที่ไม่มีชื่อก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ แสดงว่ามองในแง่ดีก็คือมีโอกาสลุ้นค่ะ อยู่นนทบุรีค่ะ นนท์นี่ปทุมนี่ครูน้อยมีลูกค้าเยอะนะคะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย 089 ลงท้ายด้วย 8659 คุณลาวันค่ะ ต่อไป คนที่ 5สำหรับคนที่ ครูน้อยจับฉลากได้ครูน้อยจะไม่ส่งคลิปให้ดูนะคะ เอาไว้ลุ้นกันเองว่า ได้ดูคลิปครูน้อยหรือเปล่า ส่วนคนที่ครูน้อยจับไม่ได้ครูน้อยอาจจะส่งคลิปไปให้ดู เพราะว่าบางท่านก็บอกว่าหาคลิปครูน้อยไม่เจอ อ้าวอยู่อุบลราชธานีค่ะ ครูน้อยไม่รู้ว่าทำไมไม่ชัด เบอร์โทรศัพท์ ขึ้นต้นด้วย 087 ลงท้ายด้วย 6749 คุณประภาพรค่ะ อันนี้ก็อุดหนุนครูน้อยเป็นประจำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครูน้อยนะคะ อย่าลืมแวะทักทายกันบ้างนะคะ อาจจะ มีอะไรซักถามหรือมีอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันบางสิ่งบางอย่างที่ครูน้อยไม่รู้ หรือครูน้อยบอกชื่อต้นไม้ผิด ก็ทักกันมาบ้างนะคะครูน้อยไม่โกรธค่ะ เพราะว่าครูน้อยก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อบอนสีเหมือนกันยิ่งบอนสีรุ่นใหม่ๆนี่ครูน้อยแทบไม่รู้จักเลยครูน้อยก็จะมีบอนสีรุ่นเก่าๆที่ครูน้อยรู้จักนะคะ แต่ก่อนบอนแพงๆนี่ครูน้อยไม่เคยซื้อมาเลยนะคะครูน้อยเสียดายตังค์ครูน้อยก็จะซื้อบอนที่แบบราคาปานกลางมา หลังๆนี่บอนถูกครูน้อยก็เลยซื้อมานะคะ ก็เลยมีบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้บ้างนะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็พูดคุยกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอุดหนุนบอนสีครูน้อยทุกครั้งก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ